สวัสดีครับผม KATO TIGER นะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำ duct tape dummy fursuit นะครับวิธีการทำ duct tape dummy สำหรับชุด fursuit นั้นนะครับมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกนะครับใส่เสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้ว เป็นแบบแขนยาวขายาวนะครับ ซึ่งต้องระวังด้วยเนื่องจากชุดนี้อาจจะถูกกรรไกรตัด กรรไกรเนี่ยเวลาตัดโดนเนี่ยอาจจะฉีกขาดได้นะครับ แนะนำเป็นเสื้อผ้าที่เป็นแนบเนื้อนะครับ เช่นพวกชุดสเปนเด็กชุดกีฬาอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่ตอนตัดชุดทำชุดเนี่ยจะทำได้พอดีตัว แล้วก็เวลาผ้าที่มันลื่นๆนะครับ มันจะตัดได้ง่าย ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่2ครับ พอเราเริ่มใส่เสื้อผ้าพร้อมที่จะเริ่มพันตัวแล้วนะครับ ให้เราทำท่า T-pose ครับ ท่า T-pose ก็คือเป็นการกางแขนกางขานะครับ อ้าขาสักนิดนึงนะครับ ขาประมาณ เท่าหัวไหล่ก็ได้นะครับ แล้วก็ นำพลาสติกคลุมอาหารนะครับ พันรอบตัวทั้งแขนขาและลำตัวนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่3ครับนำเทปผ้านะครับ มันจะเป็นเทปกาวที่เป็นสีเงินนะครับ พันรอบตัวทับกับพลาสติกคลุมอาหาร พอเราพันทั้งแขนขา ลำตัวครบหมดแล้วนะครับ ก็จะมาขั้นตอนที่4ครับ ให้นำกรรไกรตัดเทปออกมานะครับ โดยให้ระวังเข้าเนื้อนะครับ ตอนนี้ผมเจ็บตัวหลายครั้งเลยทีเดียว ตอนตัดเริ่มต้น แนะนำว่าตัดจากของผมนี้ตัดจากตรงใต้แขนนะครับ ผ่านไปจนถึงรักแร้ แล้วก็ลงไปที่ข้างตัวนะครับ ไปที่ตรงข้างเอว ยาวลงไปถึงน่องขานะครับ แล้วทำแบบนี้ทั้งสองข้าง จากนั้นก็ค่อยๆถอดชุดออกมาครับ แล้วก็พอตัดอย่างนี้เสร็จแล้ว อย่าลืมตัดจากตรงคอนะครับ ไปทางต้นแขนด้านข้าง เพื่อที่เราจะได้เอาตัวเนี่ยยกขึ้นมาข้างบนได้นะครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่ 5 เมื่อเราออกมาจากชุดได้แล้วนะครับ ให้เราทำการเชื่อมชุดด้วยการนำเทปผ้านะครับ แปะประกบกับชุดจนครบ แล้วตอนที่แปะนะครับ สมมุติผมตัดมานิดนึงเอามาแปะ ให้นำพลาสติกคลุมอาหารนะครับ แปะทับตรงเทปกาวที่เหนียวครับ แปะทับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้เทปกาวเหนียวเนี่ยอยู่ในชุด เวลาเราพับชุดนะครับ ชุดมันจะติดยึดติดกันครับ เราเลยต้องใช้พลาสติกคลุมอาหารเนี่ย แปะชุด ป้องกันเทปมันไปพันกันนะครับ โอเค อันนี้คือทั้งหมดในการทำ duct tape dummy fursuit นะครับในขอมีความสุขกับการทำชุด fursuit ครับ ผม KATO TIGER ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ